ค่ะเช้านี้ดิฉันเองก็จะมาปล่อยควายนะคะนี่ ควายของดิฉันก็จะให้เขานอนอยู่ที่นานะคะนี่ ก็ผลประโยชน์ของการให้ควายนอนนาก็ดูค่ะ นี่ค่ะนี่คือ ขี้ของควายเนาะ ก็แทนที่เราเราจะ เราจะขนมาใส่นานะคะนี่ก็เราก็ไม่ต้องขนค่ะแปลงนี้ก็จะ ผูกอยู่ที่ อาทิตย์หนึ่งนะคะนี่ อาทิตย์หนึ่งนี่ ควายเราก็อยู่ที่สิบสามสิบสี่ตัวเนาะก็อาทิตย์หนึ่งก็จะ ขี้ใส่นาเป็นจำนวนมากเลยนะคะนี่ โดยที่เราไม่ต้อง ไปจ้างเขาขนออกจากคอกเนาะ นี่ค่ะ ถึงตอนนั้นดิฉันก็จะเอาไอ้รถไถมาปัดๆแล้วก็ไถนะคะ เพราะว่าเขาก็จะกองรวมกันเนาะก็ผล เสียของการไอ้รวมกันก็บางทีข้าวจะจะจะสวยเกินนะคะนี่ ก็ต้องใช้รถไถปัดๆออกค่ะ เขาจะพามามาดูไอ้ฝูงควายของดิฉันดิฉันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนี่ ที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อีก สามสามสิบห้าไร่สามสิบหกไร่ค่ะนี่ ก็จะเปลี่ยนทุกแปลงเลยนะคะเพราะมันจะมี ไอ้วัวของวัวอีกประมาณสิบสามสิบสี่ตัวแล้วก็มีควายด้วยค่ะนี่ ก็จะผูก ทุกแปลงเลยค่ะ จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปแต่ละ แต่ละวันก็จะ เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ จะสังเกตว่าไอ้พื้นที่นาตรงนี้ก็จะมี ไอ้ขี้ควาย เต็มพื้นที่นะคะนี่เพราะว่า ดิฉันเองก็จะ เปลี่ยนการผูกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะก็จะพามาดู ฝูงควายนะคะนี่ฝูงควายดิฉันเองก็จะ ผูก ไอ้แม่เขาไว้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะฝูงควายเช้ามานี่เขาก็จะ ไอ้ตั้งตารอ แม่เขาเลยนะคะนี่เพราะว่า ควายของดิฉันเป็นควายปล่อยค่ะก็แม่เขาก็ผูกอยู่ที่สามตัวค่ะ บรรดาลูกตื่นเช้ามาก็ ตั้งท่าจะไปนะคะแต่ยัง ยังรอแม่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ จะพามาดู รอแม่แม่ก็ผูกไว้นะคะนี่ถ้าไม่ผูกเขาก็จะไปเข้าสวนตอน ตอนกลางคืนเนาะ แม่ก็จะนำฝูงไปเข้าสวนเขานะคะก็เลยจำเป็นต้อง ผูกแม่เขาไว้สามตัว แม่สองตัวไม่ได้ผูกนะคะไปแล้วนั่น ไปแล้วไปแล้วปีนี้ออกลูกอยู่ที่ หกตัวนะคะในหกตัว มีแม่พันธุ์อยู่หกตัวก็ออกลูกหมดแล้วปีนี้ ก็จะมีรุ่นพี่อีกหกตัว เพราะว่าไอ้ฝูงควายของดิฉันนี่จะออกลูกทุกปีนะคะนี่ ไม่มีปีไหนที่จะไม่ออกลูกค่ะควาย ก็เนื้อที่ตรงนี้ก็จะจะเลื่อนผูกไปเรื่อยๆค่ะ นี่นี่มาดูตรงวันนี้ วันนี้ก็ผูกอยู่ที่ตรงนี้นะคะนี่ ผูกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ จะมี ขี้ควายเต็มพื้นที่แล้วนะคะนี่ พอเต็มพื้นที่ดิฉันก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ พอหมด ฤดูของการผูกก็จะ ได้ปุ๋ยใส่นาที่เพียงพอนะคะเนี่ยเพียงพอโดยที่เราไม่ต้องขนใส่ ก็จะเลื่อนปลูกผูกไปเรื่อยๆค่ะ ข้าวแปลงนี้สวยมากค่ะ สามสิบหกไร่นี่ คือได้หลายตันนะคะนี่ได้มากเลยค่ะ เพราะว่า ไอ้ที่นาก็ค่อนข้างจะสวยเนาะ ทีนี้เรา ไอ้ก็จะ ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเป็นไอ้ขี้วัวขี้ควายเยอะ ไอ้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ค่อยเปลืองนะคะนี่ ไม่ค่อยเปลืองการบริหารจัดการของดิฉันก็ ไอ้ น้ำดิฉันฝังท่อมาจากห้วยนะคะนี่ ก็จะเป็นพื้นที่นาที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลย ทีนี้ ไอ้ ไอ้แปลงนานี่ พอถึง ฤดูที่เราหว่านข้าว ดิฉันเองก็จะ เอาลวดมาขึงนะคะนี่ เพื่อที่จะให้ควายอยู่ก่อนอยู่ ทีนี้ดิฉันก็จะ ไอ้หว่านเขาตอนหลังค่ะ หว่านตอน คือพื้นที่ที่ดิฉันทำนี่ก็ค่อนข้างเยอะ ดิฉันก็เดินหว่านให้ทั่วก่อนนะคะนี่ หว่านฝั่งนาแปลงอื่น พอหมด ทางแปลงอื่นดิฉันก็จะ จะมาเก็บหว่านตรงนี้หลัง ทีนี้วัวควายดิฉันก็จะขัง ลวดไว้ อยู่ที่ประมาณห้าไร่นะคะดิฉันดิฉันจะขังลวดไว้เลย เพราะว่าถ้าไม่ขังลวดไว้ก็ การดูแลลำบากเนาะ ก็ต้องจัดสรรนะคะนี่ ค่ะ บ้านริมนาชาแนลค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ตื่นตื่นเช้ามานี่ จะพามาดูฝูงควายนะคะนี่พืชไอไอ ไอสัตว์เศรษฐกิจของดิฉันนะคะนี่ควาย เศรษฐกิจจริงๆเลย เพราะว่า ดิฉันเองก็ ไอจะว่าไปก็ขายทุกปีนะคะนี่ขายทุกปี แล้วก็ได้เงินเยอะค่ะสำหรับขายควาย แต่ปีนี้ค่อนข้างจะราคาตกหน่อย แต่ก็ยังพอขายได้ค่ะสำหรับควาย ค่ะ ก็เป็น ไอสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจของดิฉันนะคะนี่ที่ ให้ผลกำไรได้ดีมากค่ะ เพราะว่า ดิฉันไม่ต้องเลี้ยงอาหารเนาะก็ปลูกหญ้าเขานิดหน่อยก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะคะนี่ ควายดิฉันเองก็เป็นควายปล่อยนะคะนี่ไปแล้วค่ะ ปล่อยตอนเช้าตอนเย็นก็กลับกันเองนะคะนี่ ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากค่ะ เพราะว่า ไอ้ มีน้ำมี หญ้าเนาะเขาก็ไปกินแล้วก็ไปลงน้ำเองเลยนะคะเนี่ย ก็จะดูแต่วัวค่ะสำหรับวัวนี่ต้องคอย ไปผูกเขาเพราะว่าวัวนี่ จะชอบเข้าสวนชาวบ้านเขาเนาะก็เลย ความแตกต่างในการเลี้ยงต่างกันค่ะควายนี่ไม่ชอบใส่ไอ้ไม่ชอบเข้าสวนก็จะไปกิน ตาม ทุ่งนานะคะนี่ ค่ะวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ตอนเย็นของการไล่วัวควายมานอนที่นานะคะนี่ หลังจากที่เขากินมาทั้งวันเนาะก็จะพามากินน้ำนะคะนี่ กระโดน ครับ ค่ะรวมทั้งไอ้วัวควายนี่ก็หลายตัวอยู่นะคะเนี่ย ตัวดำไม่รุ่นไปหายไปไหนตัวหนึ่ง โอ้ยอีตัวนี้มันหายไอ้จมูกมันตะชอยเอ้ยนี่ ทำไงวะ ฮะ นี่ค่ะสำหรับไอ้ลูกควาย ฮะ อี ฮะ อาพุกกี้ ควายปีนี้ก็เพิ่มมาอีกเป็นสิบสี่ตัวนะคะนี่สำหรับลูกควาย วัวก็สิบสี่ตัวค่ะเพราะว่า ไอ้เขาก็ออกลูกมาเพิ่มนะคะนี่ ทั้งวัวทั้งควายก็เยอะอยู่ค่ะ ค่ะบ้านริมนาชาแนลค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูฝูงควายของดิฉันนะคะนี่ ทั้งวัวทั้งควายก็ ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมา ไอ้ สำหรับไอ้ควายก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้าตัวค่ะ วัวก็ประมาณห้าตัวนะคะนี่ ตัวน้อย ก็เป็น อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่ ไอ้ ถ้าเราขัดสนมาก็สามารถ ไอ้ สามารถขายได้เลยนะคะนี่สำหรับไอ้ฝูงวัวควายนี่